อีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วสำหรับสงกรานต์บ้านเรา ประเพณีแห่งมรดกโลกที่องค์การยูเนสโกเพิ่งประกาศให้ขึ้นทะเบียน เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติไปหมาดๆ ความพิเศษของสงกรานต์ปีนี้คือขวัญใจชาวไทยอย่างแอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม และมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี สองห้าหกเจ็ด ด้วยพุ่งความไม่ธรรมดาด้วยการชวนเพื่อนร่วมเวทีอย่างเชย์นิส ปาลาซิโอส มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม มาเยือนเมืองไทยครั้งแรก ในฐานะนางสงกรานต์ระดับจักรวาล เพื่อร่วมขบวนคาร์นิวัลในงานไทยริทึม Songkran Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้ และล่าสุดทั้งคู่ยังตั้งใจแวะมายลโฉมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างโก้เมืองเพชร ควายเผือกค่าตัวสูงที่สุดในโลกถึง 18 ล้าน ที่รัฐบาลกำลังผลักดันให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก โดยมีพ่อเลี้ยงเจเจ้าของโก้เมืองเพชรให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น งานนี้เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของ สาม ที่สุดในโลก คือสองสาวงามที่สุดในโลก กับหนึ่งควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในโลกทำให้เกิดภาพน่าประทับใจขึ้นในตอนที่ทั้งเชนิสและแอนโทเนีย ได้ประเดิมรดน้ำให้ซุปตาร์สี่ขา เพื่อต้อนรับเทศกาลสำคัญในบ้านเราที่กำลังจะมาถึง เรื่องความดังจนเป็นไวรัลของโก้เมืองเพชร คือหนึ่งในประเด็นร้อนๆที่ถูกหยิบมาพูดถึง เพราะแม้แต่เจ้าของมงกุฎจักรวาลก็เคยเห็นคลิปผ่านตามมาแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้โก้ได้สร้างปรากฏการณ์สะเทือนวงการควายโดยการเป็นควายเผือกตัวใหญ่ที่สุดในโลกที่ค่าตัวสูงที่สุดในไทยถึง 18 ล้าน แถมยิ่งเพิ่มดีกรีความฮอตเข้าไปอีก ตอนพ่อเลี้ยงเจโพสต์คลิปพาพี่โก้ไปเที่ยวทะเลหัวหิน จนกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ถึงตอนนี้ก็มียอดชมปาเข้าไปเกือบ สามจุดห้า ล้านครั้งแล้ว เจ้าของโก้เมืองเพชรอย่างพ่อเลี้ยงเจบอกกับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ถึงไวรัลครั้งนี้ว่า จากที่เคยพาพี่โก้ไปเดินถนนพระอาทิตย์ทำให้เห็นว่าคนต่างชาติให้ความสนใจเยอะมาก เลยอยากพาควายเผือกตัวนี้ไปโปรโมทเมืองไทย จากที่เคยเห็นว่าตามหาดหัวหินมีคนพาม้าไปเดิน เลยคิดว่าทำไมจะเอาควายไปเดินบ้างไม่ได้ ซึ่งงานนี้พี่โก้ก็แฮปปี้สุดๆ ดำผุดดำว่ายมุดทะเลไม่ยอมขึ้นกันเลยทีเดียว
Yes, it's my first time to touch a buffalo too. And I know that it means a lot to all the Thailand people here. So I'm so feel grateful for that. And I'm so glad to be here and to join this experience with you. Animal, but is uh, a huge animal too. But I respect the buffalo because I know what is the meaningful is for all the Thailand people. And for sure, I connect with the with the buffalo. I did it. It's the reason because I touch his hand. Yes.
พี่โก้หล่อพี่โก้หล่อขโมยซีนน้องแอนไม่ค่ะ แต่ว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงานวันนี้กับพี่โก้แล้วก็กับเชนิสด้วย แอนได้ได้เจอควายมาแล้ว แต่ว่าไม่เคยเจอควายสวยขนาดนี้ใช่ค่ะ รอรอขนาดนี้ค่ะ ตกใจค่ะ ตอนที่แอนเดินไปข้างหลังไปเจอครั้งแรกค่ะแอนช็อกมากแบบเพราะในรูปคือใหญ่ประมาณนึง แต่ว่าพอเจอตัวจริงคือใหญ่อีกร้อยเท่า แล้วก็คือพี่เขาชิลมากนั่งอยู่กับพัดลมกินข้าวดื่มน้ำตอนแรกเราจะกลัว แต่ว่าพอเราได้มาสื่อสารกับกับพี่เขาคือมันไม่ได้เป็นสัตว์ที่อันตรายถ้าเราดูแลจริงๆ
ในฐานะเจ้าบ้านคนหนึ่งแอนเลยช่วยอธิบายให้เชนิดเข้าใจถึงความสำคัญของประเพณีสงกรานต์บ้านเรา แถมยังแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นวัดให้ด้วย เพราะรู้มาว่าทางอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเชนิดไม่ค่อยมีวัดเหมือนบ้านเรา ส่วนเชนิดบอกว่าอยากไปเดินชมวัดอรุณ แล้วก็อยากเรียนรู้เรื่องการไหว้ การแสดงความเคารพแบบต่างๆของไทยด้วย ใครอยากเห็นความสวยสง่าของนางสงกรานต์ดีกรีควีนระดับโลกทั้งสองคนนี้ สามารถตามมายนโฉมกันได้แบบตัวเป็นๆ โดยควีนเชนิดจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ สิบสาม เมษายน ส่วนควีนแอนโทเนียจะไปที่งานสงกรานต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยวันที่ สิบเอ็ด นี้ ถัดจากนั้นวันที่ สิบสาม เมษายนเธอก็มีไปพิธีเปิดงานสงกรานต์ที่วัดสุทัศน์ย่านเสาชิงช้ากรุงเทพ จากนั้นวันที่ สิบสี่ แอนจะเดินทางไปร่วมงานสงกรานต์ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเชียงใหม่ ปิดท้ายด้วยการไปม่วนซื่นกับพี่น้องชาวขอนแก่นวันที่ สิบห้า เมษายนส่วนซุปตาสี่ขาคิวทองอย่างปีโก้จะไปร่วมงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารวันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ เมษายนก่อนไปต่อที่ตึกมหานครร่วมกับดีเจโซดา ปิดท้ายความคึกคักในวันที่ สิบสี่ นี้
คนนะคะฝากมาร่วมงานสงกรานต์ด้วยนะคะ โดยที่แอนเป็นนางสงกรานต์ประจำปีนะคะ อยากมาเชิญชวนทุกคนมามาเล่นน้ำมามาให้เกียรติของงานวันนี้ แล้วก็มา celebrate ปีใหม่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกอย่างที่ที่เรารักที่เราที่เราเห็นสำคัญขอให้ไปในทางนู้น แล้วก็อะไรที่ไม่ดีขอให้มันไหลไปกับน้ำนะคะ